เอ้าแม่แม่ใส่ผ้ากันเปื้อนแม่ก็ขายกับข้าวบ่ค่ะ
มาเฮ็ด
อันเฮ็ดได้กินแล้วออกมาเลยเอาหลานมานี่ตำสาด
อื ม
เลยย่างมามาส่งมากินข้าวมาป้อนข้าว
เอ้าเว้าก็เว้าเป็นดองกันแม่นบ่ค่ะ
เป็นพี่นาง
อ๋อ
โอ้เป็นพี่นางเพิ่น
คันข่อยซื้อข่อยซื้อสามตัวพูดน้องมันบ่ใครซื้อสองตัวโอ้สามตัวมันเล่นแต่สองนั่น
อืม แม่นอยู่
ข่อยมักเล่นสามตัวเด้อข่อย
แม่เพิ่นแม่
เดี๋ยวเพิ่นเหลือแต่สอง
นั่นล่ะไอ้เพิ่น
แม่เพิ่น
ตัว
มักเล่นละสองตัว
ถูกเลขสามเจ้า เจ้าละยี่สิบบาทหนูหัว
เออ เออนั่นล่ะเราก็ถือ
ว่าซั่นสามโตบ่ซื้อ
ข่อยว่าสิลงมาถามบัดนี้เลยลืมตำศาสตร์ไปตำศาสตร์มาเลยลืมเลยบ่ได้กับเขาจ้อย
อื ม
ถืองวดก็ศูนย์เก้าก็หันละ
ศูนย์เก้าแม่จวบถูกอยู่
อืมเพราะว่าฝันได้จังซั่นอ้ายมันฝันได้ศูนย์เก้าข่อยได้ศูนย์หกข่อยก็กลับหัวกลับหางข่อยก็ถือ
แล้ว อืมแต่ว่างวดว่าหันค่าแต่ตำศาสตร์ได้บ่
คือกันละประเทศ
ก็ต้องสาได้มาได้
ได้ซื้อ แม่ศาสตร์ผ้าเป็น
ลืม
ได้อันได้แต่เลขเลขวิ่งแหมเลขสามมันกับเลขเลขเลขวิ่งมาว่าหันกันว่าแต่ว่างวดนี้ยันมีตัวสามมาอยู่
อื ม งวดนี้มีสาม
อืม
สามแล้วเนี่ย
สามหยังล่ะแม่ฝันจังใดงวดนี้ฝันจังใดเว้าไป
มันก็วานฝันมันก็ฝันดีทุกวันเลย
ฝันว่าจังใดแม่
เอาสุฟังนะฮะ
มีสามแล้วสามหยังแม่
หาที่ใช้กันได้
หืม
คิดว่ามีสามสามหยังแม่ฝันว่าจังใดค่ะ
ฝันว่าจังไดคือว่ามีสาม
เอากันฝันเห็นบ่องเก่ากันข่อยมักแบบว่าฝันเห็นบ่องใดมันสิเลขตัวนั้นมานะ
ค่ะ
อืม
<laughs> อย่าออกไรแต่งบ่งามอยู่
อืมแม่
ที่สาม
เออวันนี้ได้สามอีก
ได้สาม ก็ยังว่าจะถามว่าเออฝันจังไดคือว่า
สามหยัง
ฝันมาจังไหนนะครับ
มีสามซั่นนะ
ถามฝันจังใดคือว่ามีสาม
เอาฝันบ่องเก่าแล้ว เห็นน้องกันเห็นน้องมีสามรถอันลัทธิข่อย
อืม
บ่
โอ้กันฝันเห็น
น้องน้
อืมน้องน้ำนี่เบิ่งบ้านนี่
น้องมีสาม
ความคิดแม่ทันสิจับคู่แม่ว่าแม่แม่จวบว่าสิเป็นสามหยังค่ะถ้าจับคู่เอาคู่สองคู่ก็ได้บ่เอาหลายคู่ดอกบ่มีทุนซื้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวอันอีกมากมาโดนคนเนาะน่าสิมาจ่อๆ
เอา
มันมาจ้อเขาเจ้าสิหาบ่ทัน
บ่เห็นแม่แล้วหัวแต่เห็นแม่
เอา ใต้ดิน
ำอืม
นี่แหม
เอามาแนมนี่ว่าไปอันมานี่กันมานี่มันมาส่งหลานตลอด
น้องนี่ไปเล่นน้ำด้วยไปยังล่ะเนี่ย
บ่กันกันเฮ็ดนี่มันมีสามข่อยฝันงวดก่อนก็ได้สาม
ฝันเห็นแต่หนองซื่อๆก็เป็นสามเลยแม่นบ่ครับ
ก็ได้ซื้อเก้าสามงวดก่อนนั่น
อืม
อื
เมื่อ
ม
วันนี้ฝันเห็นหนองอีก
ครับ
เออ เห็นบางเก้านั่นสามสิมาอีก
เรามีสาม
สามสิมาอีก
อืมแต่ว่าอั่นฝันเห็นรถแฟนข่อยบ่กันหาทะเบียนรถเห็นอยู่นั่น
ทะเบียนไปไส
มันมันเก่าแล้วไปแล้วออกปลดออกหาอยู่ในเวียนมันขึ้นฝันว่าศูนย์ศูนย์เก้าศูนย์หกมาศูนย์หกขึ้นว่าศูนย์หกสิมาอีกเด้
นั่นดิ
อืม
แต่ว่าสามนี่จักสิอยู่ตารางแต่ว่าข่อยมักได้เลขตัวล่าง
ห้วย คันคือว่ามันสิมาศูนย์หกคันสามมานำกันนี่มันก็โตเก่าเดิครับ
ศูนย์หก แค่นั้นล่ะ
หรือไปเออโอ้ยันมันเลข
ลัทธิ
อันเลขศูนย์หกนี่มันใจบนหรือล่าง
เก้า
มักแตตัวล่างเลขมันออกตัวล่างข่อยนั่น
อืม
มากลางศูนย์หก
ข่อยมันได้เลขล่างเนี่ย
คันสามนี่สามนี่คิดว่าสามบน
สาม บ่สามต้องหาตัวใส่ก่อนเดี๋ยวอันข่อยหาทะเบียนรถข่อยก่อนข่อยก็ฝันจังซี่ข่อยออกรถทะเบียนคันนั้นรถคันฝันจังซี่
อืม วิ่งสามไปก่อนเนาะ
ฝันจังซี่มันเคยมีลัทธิ
เอาแม่แม่จำบ่
มันมารถกันข่อยฝันเห็นจัง
มันออก
แม่จำบ่ได้บ่ค่ะว่าทะเบียนรถอีหยัง
ซี่มันมา หาบ่เห็นทะเบียนรถเล่าเล่าออก
เพิ่นถอดทะเบียนออก
ถอดไว้จะเก็บไว้ใส่นะหามาขึ้นก็บ่เห็น
จำกัน จำก็จำว่าได้
ครับใคร
ถามเจ้าของเราเรายังขึ้นบ่ออกเลยทะเบียนรถเรานั่นแต่ข่อยฝันจังซี่มันออกรถคันนั้นรถเด้เพราะว่าลัทธิข่อยว่าซั่น
อ๋อ ใครเขาพ่อโจ้ตัวนี้ฝันในรถคันนี้ออกรถจังซี่เนาะ
อืมแม่
อันเพราะว่าแต่ว่าอันวันว่าเลขสามสิมาแต่สิมาล่างให้มาบนนั่นน่ะแต่ว่าตัวข่อยมาอีหลีคือศูนย์ศูนย์หก
อืม เอาแต่นั้นผม
มักศูนย์หกล่างบ่แม่ อ๋อแม่ละมักศูนย์หกลาง
ข่อยมักเด้นี่
แต่ว่าข้างบนคิดว่ามาสาม
แต่ว่าสามจักสิเอาหยังใส่ตอนนั้นละสามได้สามอยู่แต่ว่าจักสิใส่ตัวใดถ้าทะเบียนรถมอไซค์คันนั้นก่อนจังสิหาซื้อ
อืม
ศูนย์หกนี่แม่เน้นสามบ่เออแม่น
สามวิ่ง
เน้นล่าง
ศูนย์เน้นล่างบ่
จักแล้วข่อยฝันมันออกตารางข่อยก็ซื้อบ่กลับ
โอ้มากล่างโอ
ตามลัทธิ
ซ้ำเด้
้
ตามลัทธินี่มันสิมาลางแม่นบ่ครับ
ลัทธิลัทธิเนาะ
เออมันใกล้ข้างบนที่มักก็ถือสามตัว
อ
อื
ื
เอา
ม
มตัวมันดีเนาะ
นี่เราเพิ่นมาเพิ่น
แม่เฮียนอยู่ไส
ข้างบ้านนั่นล่ะ
ห่างกันนี่เนาะ
กลาง
อืม
พูดแม่บอก
บ้านกลางบ้าน
โอ้
บางคนก่อสร้าง
กลางบ้าน
ผมก่อสร้างเนาะ
บางอัน
โอ้ยเห็น
คันแม่น
ไม่เห็น
แล้ว
ถือบนนี่สิถือสามตัว
มานี่ละ ข่อยมักซื้อเลขสามตัวแล้วข่อยถือตักกัน
บ่คันคันพวกหนูมาบ่เห็นโค้งสุดท้ายมาบ่เห็นพวกหนู
สินับเฮียนนะ
นี่น้ำเอียน้ำนองนี่ล่ะก็สิมานี่ล่ะมานี่ก็ได้
ไปหัน บ่คันมาบ่เห็นนี่ พวกหนูไป
กันมานี่ก็ได้เว้ยก็ก็โทรหา
โอเค
เด้อได้ครับได้ครับเนาะ
บางงานคนชุมชนพวก
เออ
ออกออกก็ออกก็อัน
เอา
อืม
นี้ยังชุมชนเลย
สันเฮา ก็วิ่งสามบ่แม่วิ่งสามก่อนบ่
เออก็ ยืนสามไว้
วิ่งสามเนาะ
เพิ่นยืนสามไหมข้างบนเพิ่นให้สามตัวเดียวไหม
ยืนสาม
วิ่ง
ต้น
บนให้สามตัวเดียว
วิ่ง วิ่งสามบน
แต่ว่าสามคิดว่าได้สามสิมาอีกกันฟันเห็นตัวนี้มันมาแล้วสาม
อืม ส่วนมากมัน คันคันคันฝันเห็นสามนี่น้องสามสิมาสามเนาะ
งวดก่อนก็ได้สาม
เพิ่นให้สามตัวเดียวแม่บนพี่น้อง ตัวหนึ่งอีซี่หาใส่เอา
อืม
แม่จัวว่าใกล้ๆมือจังมาสิหาตัวใหม่หาอีมาให้อีกตัวหนึ่ง
มันบ่ทันได้อันนั่นกันกันฟันซ้ำๆ แต่ว่าศูนย์หกนี่มักกลาง
มากลาง
ศูนย์หกมากลางข้างบนให้สามตัวเดียวสาม
มันสิเลขเก่าอยู่คนเก่าอยู่รอนี่ล่ะ
เพิ่นที่จับคู่ให้นะคะ ตอนท้ายๆตอนท้าย
งวดว่าหันนั่น
โค้งสุดท้ายเนาะลุงเนาะ
กันสั่นถือสามตัวแล้ว
เอาโค้งสุดท้ายก็มาตามอีกนะครับให้เพิ่นหาทะเบียนรถเห็นก่อน
โค้งสุดท้าย
หาข่อยว่าได้หาอยู่แต่ว่าให้เราหา
รับรองได้สามตัวบนแน่นอน
ถ้าเก้านี่
นะคะ
ว่าฝันจังสีมันนั่งรถคันไหนมันออกคันนั้นไหม
โอ้
อ๋อ
รถคันไหนออกคันนั้นคือกันก็พอโจเลย
เออแล้วที่ข่อยแต่ว่ากันส่วนมากกันบ่มีดวงซื้อกับบอกผู้เขาก็สิถือจังซี่
อืม
อืมเอาเมื่อคืนฝันว่านางขั้นนั้นบ่แม่
ครับผม
เฮ้ยนั่งคันนั้นศูนย์นี่ผัวก็หยังนี่
อืม
แต่ว่าทะเบียนมัน
ศูนย์
เออเออ
หลุดหาบ่พอ
แม่ไปเบิ่งนั่นได้เลยแม่เด้อไปเบิ่งใบคู่มือเด้อ
เอาไปเบิ่งใบคู่มือก็ได้
ไปรถเก่าแล้วรถเก่าแต่ว่า
ไปเบิ่งใบคู่มือเด้อ
โอ้บ่มีคู่มือ
จักสิมีบ่มีแต่ว่าเก่าแล้ว
เออลอง
อ๋อ
ลองหาเบิ่งคู่มือเบิ่งให้ครับ
บ่ต้องถามตัวเราก็ได้ผู้เราขี่เราสิจำได้เลย
ครับผม แล้วแล้วจำอะไรนี่เพิ่นละถามถามมาหันนะ
ว่า อืม
ถามอะไรกัน
หาบ่เห็นเราเราก็จำบ่ได้เจ้าของเรานั่นแต่ว่าคันหาใจกันไปหาใจเพิ่นว่าเพิ่น
แสดงว่ามันเก่าคัก
อืม
ได้เก็บไว้อยู่มันเก่าแต่สมัยไปยุ่งเทพพุ่นแหม
โอ
ลองลอง้ลองเบิ่ง
เก่าจนจำทะเบียนบ่ได้
แต่คันว่าขี่คันนั้นล่ะเมื่อคืนนี่คันนั้นขี่ไปแล้วศูนย์ว่าซั่นศูนย์ให้เราบ่ออกรถก็ออกตัวนี้อะหกศูนย์หกนี่ล่ะ
ครับผม อืม เออ อืม
ฝันว่าศูนย์ให้เพิ่น
งวดก่อนนี่คันว่าศูนย์ให้เรามันก็ออกศูนย์หกคือกัน
กลับไปอยู่ดอกเว้ย
อ๋อฝันว่าศูนย์ให้
อย่างนี้จังมัน
แต่ศูนย์ให้แฟนนี่มันสิออกเพราะว่าลัทธิเรามันหก
ศูนย์ให้แฟนยามใดเลขออกศูนย์หกลัทธิเล่ามันเป็นหกแม่ว่าฝันว่าศูนย์ให้เพิ่นได้ตีศูนย์หกลาง
คันฝันว่าศูนย์ให้เรามันจะออกตัวนี้โลดอืม
แต่ว่าแม่บอกว่าเลขข้างบนงวดนี้สามยังอยู่
แต่ว่าสามมันยั่งอะนะแต่ว่าจักสิลงล่างลงบนบ่รู้แต่ว่าอั่นแต่ว่าตัวแต่ว่าตัวหนึ่งก็คือหยังห้าศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ห้านี่แหละตัวหนึ่งข้างบน
ใกล้ๆมือจังสิมาตามอีก หนึ่งศูนย์ห้ามาทใส่แม่
ก็ฝันล่ะ
เอาบ่
เอาฝัน
บ่ได้บอกบ่อยากบอกว่าบ่ได้บอกผู้ใดเด้เพิ่นว่าบ่ไปบอก
แม่แม่จัวปล่อยออกมาที
เอา
มันตรงกันกับของพ่อโจ
ละหน่อยละหน่อยข้างบน
ออกมาทีละหน่อยทีละ
พอดีเด้
ข้างบนตัวหนึ่งคือหนึ่งศูนย์ห้
หน่อย
ไปถามพ่อโจโลดน้อง
า
หนึ่ง
เคยนั่น
อืม
ศูนย์ห้านี่คือเลขฝัน
ตัวนี้มันตรงกับน้องเคยผู้นี้มื้อเช้าเราความฝันให้เราเว้าแต่มื้อเช้านั่น
อ่าก็บ่รู้ครับ เดี๋ยว ถามถาม
เอาคือได้คือกัน
อืม
ถามแม่ก่อนอืม
แต่ป้าเราว่าจั่งซี้ ตัวเราก็ได้ตัวนี้เด้อตัว
อ๋อ
อืม
บ่ได้เว้าผู้ใดฟังดอก
บนบนคือหนึ่งศูนย์ห้ากับเลขสามตัวเดียว เอ้า เว้าไปเว้ามาเพิ่นให้สามตัวบนเลยบัดนี้พี่น้อง
แล้วข่อยถือบ่ถือข่อยก็มักเลขสามตัวเด้
อ่า
สามตัวบนหนึ่งศูนย์ห้าสองตัวล่างคือศูนย์หกแต่ว่าเพิ่นบอกว่าเลขสามนี่ก็ยังมีปัญหาอยู่ใกล้ๆมือจังมาตามไม่เพิ่นว่าจะเน้นสามหยัง
สามมันจังสิไปอยู่ไสเด้อสาม
แต่ว่าเพิ่นมัก เลขสามตัวบนคือหนึ่งศูนย์ห้า
เพราะว่าฝันเห็นน้องหม่องเก่าแหมฝันเห็นน้องเพราะว่าลัทธินี่เลขสามมันมาโหลดงวดหันก็ได้สามมันก็มา
อืม อืม
คันว่าสิมาถามว่าเลขอันทะเบียนร้านล่ะลืมเลยบ่ได้มางวดก่อนก็ได้ถือสามตัวเลย
จ้า
อืม
แต่ว่ามักเล่นเลขสามตัวถือบ่ถือก็สร้าง
มักสามตัว
ครับ
ก็ของฝันได้
ตลอด
มันมันลงทุนหน่อยเนาะเลขสามตัวลงทุนหน่อย
ล่ะบ่เล่นเลขคนอื่น ก็บ่ซื้อเลขคนอื่นได้ข่อยก็ซื้อเลขของข่อย
แล้วก็ถือประจำเลยสามตัวให้ถือประจำ
อืม
อืมนะครับ
ถือทั้งตัว
อืม
เว้า
ทั้งเต่งก็มี
อ่าเว้ามันตะมันเดี๋ยวถึงสามตัว
เนาะเอา
ถือเท่าละ
บัดนี้แม่
คันคันถือสามตัวนี่สิ
ถือเป็นแสนก็มีนะข่อยก็เคย
เอ้ย ถือบนนี่สิ
ว้
ได้เป็นแสนแต่ละ
ถือสามตัวเลยแม่น
ฮะ
า
บ่ครับ
ฮะ
แม่จวบเคยได้เป็นแสนบ่
คันคันถือบนนี่สิถือสามตัวตลอดแม่นบ่
ถือสามตัวเออ
อืมให้
สิบ่ถือสองตัวเลย
ให้เอฟ
บ่
ซีในเด้อแม่เด้อ
ถือตัวเต็งแล้ว
แม่
เอฟ ซี ขอติดตามเลยเด้อ
เคยถือเลขสามตัวแม่สั้นบ่
โอ้ยก็ถือได้เป็นแสนหมดแล้วน่ะ
สั้นบ่หนูคือบ่เคย
อืม
บ่แล้วก็
ถือ
เพิ่นว่าเพิ่น
ธรรมดาข่อยฟันได้เนาะ
อืมชินแล้ว
คันแม่นถือข้างบนนี่เพิ่นจะถือสามตัวตลอดเลย
บ่
ครับ
สองตัวสิบ่เคยถือ
ข่อยเล่นตั้งสามตัว
บ่ค่อยเน้นเนาะเน้นสามตัวเลย
แม่นเพิ่นสิเน้นสามตัวไปเลย
สองตัวก็บ่กลับได้เที่ยเรื่องหันศูนย์เก้าก็บ่กลับ
อืมครับเอาเอากัน
อื
โอ้
ม
นะครับ
ยมาหนึ่งศูนย์หาอีหลีได้แม่เนาะ
บ่มักกลับ
ครับสาธุนะครับพี่แม่
เพราะข่อยมักเลข
ตรง
ให้โชค
อันข่อย
ลาภลูก
ตรงตรง
บ่ซื้อเลขผู้อื่น
เอฟ ซีในเด้อวันนี้
ตรงเลขบ้านพยศเด้
อืม
ข่อยบ่ซื้อเลข
เขาเจ้าขนเขา
แม่น
ผู้อื่น
มาให้หนึ่งศูนย์หาเลย
อ่า
ครับผม
หนึ่งศูนย์ห้า
นี่ล่ะซื้อทิมไว้
สัมผัสมาเดี๋ยวนี้แบบเดียวกันเลยกับคุณตาสอขนเขามาให้เต็มบ้าน
ซื้อทิมไว้แล้วหามันออกหาโชคหมู่เจ้าโชคว่าข่อยก็
หาเทียมี
บ้านเลขที่
จักสิซื้อ
โชคเนาะ
หนึ่งศูนย์ห้า
บ่ซื้อก็ซื้อ
หาเทียมาฮอดหมอง
อืมเอา
หมู่สาม
ฮอดบ้อนฮอดบวกฮอดวังหาเทีย
เอา บ้านเลขที่พศตัวนี้
อ้าว
หนึ่งศูนย์ห้าเด้
นี่นี่ไงสัมภาษณ์เสร็จตะกี้นี่ไง
อ่า
อ่า
บ้านตาสอบ้านเลขที่
นะครับเนาะ
บ้านเลขที่หนึ่งศูนย์ห้าเรื่อง
หนึ่งศูนย์ห้าหมู่สามเนี่ย
นี่
เขาเจ้าขนมาให้เขาเต็มบ้านเลย
ฝันว่าศูนย์แล้วบัดนี้นี่ศูนย์ขี่รถแฟนนั่นไปมันศูนย์ศูนย์มาเขามาหับเลยโทรกดเบอร์โทรหาผู้ผู้ช่วยผู้นี้เนี่ยอันนี้บ้านเลขที่เอออันโทรหามาแน่ให้เพิ่นไปตามแฟนนั่นมาหับเนี่ยศูนย์ให้เขาไปเลยก็เลยกดเบอร์โทรศัพท์
อืม
ผู้ผู้ที่ว่าให้โทรหาที่เรียนเป็นผู้ช่วยบ้านนี่
อืม
ค่ะ
บัดมื้อเช้าเราเลยมา <coughs> ว่าทะเบียนบ่อันเลขท้ายมือถือเจ้าหยังตัวนั่นล่ะ
ตัวหนึ่งศูนย์ห้า
อืมเผยความลับแล้วนะครับเด้อ
อืม อ่าความลับแตก
แม่เผยความลับความลับแตกแล้ว
ความลับแตกแล้ว
ความลับแตกแล้วนะครับ
บัดตรงก็ตรงกับน้องเคยพอดี
อ๋
อืม
เรากับฝันได้แต่ว่าเราว่าคือกันแท้
อ อา
ฝันเลขเบอร์โทรผู้ซอ่ยเนาะเลขเบอร์โทรผู้ซอยป่ะแม่
คือผู้ช่วยเก่านั่นล่ะ
เบอร์โทรผู้ซอยฝันว่า
เบอร์โทรก็ลงท้ายด้วยหนึ่ง
ฝันว่ายืมโทรศัพท์เพิ่นโทรหาแฟน
บ่แม่นให้เขากดโทรศัพท์หาเบอร์โทรเรา
อืม
อืม
จ้ะ
เราก็เลยโทรให้บอกคนนั้นมาให้แน่แฟนนั่นเลยว่าถามว่าเบอร์หยังเบอร์เราเลยเบอร์นี้แล้วเปลี่ยนเบอร์ไหม
เอาระเบอร์ระเบอร์โทร
เบอร์โทรเบอร์นี้ละโทรให้เขาโทรให้ในความฝันนั่นแหม
หนึ่งศูนย์ห้าเนี่ย
ในความฝันเนี่ยเอา
อ๋อ
เออเอาเบอร์
เบอร์เอาเบอร์โทรศัพท์ที่ลงท้ายด้วยหนึ่งศูนย์ห้าโทรไปหาเพิ่น
โทรหาผู้นี้เนี่ยนะโทร
อื
อ่
เบอร์
ม
า
ว่าให้โทรหาผู้นี้เนี่ยเบอร์ผู้นี้ให้โทรหาแฟนมาหาเนี่ยเบอร์เรา
ครับผม
อ่า
เลยเบอร์นี้
เอา
เอาเบอร์
เบอร์ที่โทร
เบอร์เล่า
หนึ่งศูนย์ห้าโทรหาแฟน
หาในฝันฝันนั่นแหม
เออเอานะครับ
แล้วแฟนเบอร์ใด
บ่แม่นบ่ได้เบอร์แฟนเบอร์ให้เขาให้ในความฝันน่ะบอกน้อยๆกดเบอร์โทรศัพท์ไปหาผู้นี้ให้เนี่ย
เอาเบอร์เอาเบอร์ผู้ซอยโทรหาผู้นี้แน่
เอ๊ะบ่แม่นให้ให้กดหาเบอร์ผู้ช่วยให้เนี่ย
ให้หาให้หาคนคนนี้ให้แน่ เออ
เขาเลยกดมาเลยกดหาเบอร์ผู้ช่วยเลยติด
อืม
บัดมื้อเช้าเรามาซื้อเขาพอดีเลยถามว่าเบอร์เจ้าเบอร์หยังเขาเลยบอกเบอร์นี้
อืม อ
อ๋อเบอร์ของผู้
ื
เข้าใจไป
ซอยเนี่ย
มเบอร์หนึ่งศูนย์ห้าพี่น้องสรุป ข้างบนหนึ่งศูนย์ห้าข้างล่างศูนย์หกแม่แล้วว่าเราเคยถือเป็นแสนเลขเล่า
ข้อยก็สิซื้อ
อืม
นี่ถือแต่สามโต
ตัวข้อยบ่ซื้อของผู้อื่นดอกซื้อแต่ตัวของ
แล้วสองโต
ครับ
เจ้าของฝันน่ะล่ะ
ก็มักจะถือตรงๆบ่ต้องกลับนะคะ
คันสองตัวไปถือล่างอย่างเดียว
บางตัวมันมัก
ข้างบน
คันสามตัวไปถือ
ลางมันมัก
ข้างบนนี่เพิ่
บน
มักถือเลขลางดอก
นก็บ่ค่อยซื้อสามบ่ค่อยซื้อสองโตเพิ่นซื้อแต่สามโตเพิ่นถือดี
คันถูกก็คือถูกสามตัวไปเลย
โชคดียามใดเพิ่นก็ได้สามโตงวด
ครับ
ว่า
ศูนย์เก้ามันก็เป็นล่างเนาะอ้าวให้แม่จวบโชคมาให้
อืม
เอฟ ซี โชคดีนำแนวทางของแม่
แต่คันแม่นได้กับ
เอา
เด้อค่ะ
ฝันดีงวดก่อนก็คิดว่าสิบ่ถือดอก
เฮงๆรวยๆเฮงๆปังๆเด้อพี่น้องเด้อ
พ่อใหญ่นุ่งเขาไปซื้อ
อืม
เดี๋ยวมาตามเพิ่นอีกในโค้งสุดท้ายครับสวัสดี
เป็นพัก